มาฟังเสียงนกเสียงกาก่อนฟ้าเปิดนะคะ จะเดินทางกลับจากวัดไทรงามแล้ว มองดูพระจันทร์เสี้ยวยังค้างฟ้าอยู่ แล้วก็ดาวเหนือยังค้างฟ้าอยู่ <laughs> ดาวเหนือพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ยังค้างฟ้าอยู่ วันเวลาที่ที่สวยงามของชีวิตในช่วงเวลาสามเดือนนะคะกำลังนับถอยหลัง ก็จะเดินทางกลับแล้ว ฟ้ากำลังจะเปลี่ยนสีเรามารับอรุณในเช้าวันนี้กันนะคะ บอกลาสถานที่ดีงามแห่งนี้นะคะ วัดไทรงามธรรมธราราม สิ่งที่นุชได้ได้รับเหมือนพรวิเศษของชีวิตช่วงหนึ่งเลยนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่ชอบมากเลยคือการเดินภาวนา เดินด้วยสติย่างเท้าเดินไม่ไม่เคยได้เรียนรู้จากที่ไหนมาก่อน จริงๆเราเดินเป็นอยู่แล้วอะ <laughs> เราเดินเป็นตั้งแต่เราหัดยืนหัดเดินตั้งแต่เด็กๆมานะคะ แต่การเดินภาวนาของวัดไทรงามธรรมธรารามแห่งนี้ มีรูปแบบพิเศษนะคะ คือเดินเดินไม่ไม่เปิดส้นเท้า <laughs> แต่เป็นการเดินเปิดหน้าเท้านะคะ แล้วสิ่งที่นุชสัมผัสได้การเดินในแบบเดินภาวนาของวัดไทรงามธรรมธารารามแห่งนี้ค่ะทำให้เราระวังมากเลย ระวังระวังจังหวะก้าวเท้าแต่ละก้าวย่างเดินของเรามากเลย ขณะที่นุชพูดอยู่เนี่ย นุชกำหนดก้าวเท้าไปด้วย <laughs> นะคะทำให้เห็นว่าชีวิตที่ผ่านมาของเราอ่ะ บางครั้งสิ่งง่ายๆที่เราสามารถนำมาฝึกสติได้อะค่ะ เรียกเรียกสติของเราในแต่ละขณะที่เราจะดำเนินชีวิตอะ บางครั้งเราตัดสินใจหลายๆสิ่งพลาด เร็วเกินไป ช้าเกินไป แล้วก็เสียเวลากับการพร่ำบ่นหรือว่าเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ แต่การมาฝึกสติด้วยวิธีง่ายๆ ด้วยการเดินภาวนา ด้วยการเดินรูปแบบได้รับการถอดแบบจากครูบาอาจารย์ที่ท่านใช้เวลานานทีเดียวนะคะ ถอดแบบออกมามอบเป็นมรดกไว้อย่างงดงาม คือการเดินภาวนาของวัดไทรงามธรรมธารามแห่งนี้นะคะ การย่างเดินแบบเปิดหน้าเท้า เหมือนกับถ้าเราเปรียบกับนุชเปรียบกับการขับรถยนต์นะคะ เหมือนกับเราแตะเบรกนิดๆ <laughs> นะคะ เปิดหน้าเท้า เปิด เปิดนิ้วโป้งเท้าก่อน ทุกก้าวที่เราจะเดินเนี่ยนะ ขณะนี้นุชพูดไปด้วย แล้วก็เดินไปด้วยเนี่ยนะคะ ทำให้เราอยู่กับสติอะ อยู่กับตัวเราเอง อยู่กับกายใจย่างก้าว กำหนดคำพูด ลมหายใจไปพร้อมๆกันเลยค่ะ น้อมความสุขที่มากมายนี้ <laughs> ผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของนุชมาโดยตลอด สาม เดือนนะคะ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่วัดไทรงามธรรมธราราม สุพรรณบุรีแห่งนี้ ช่วงเวลาที่ดีของชีวิตที่มีโอกาสนี้นะคะ เหมือนมาเติมกำลังทั้งใจแล้วก็ร่างกายนะคะ ดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยค่ะ ที่เอ่อเอ็นดูเมตตานะคะ <laughs> ติดตามคลิปวิดีโอของนุชนะคะ ค่อยๆปรับรูปแบบให้เรียบง่าย เรียบง่าย แล้วก็สร้างคุณค่าที่ดีงามนะ กับจิตใจของตัวนุชเองด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่มีโอกาสได้เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอค่ะ กระรอกน้อย <laughs> กระรอกน้อยเขาก็หาที่สัปปายะของเขาคือยอดไม้เลยนะคะ ยอดไม้เลยมาชมแสงตะวันขึ้นเหมือนกันนะคะ รับแสงเช้าวันใหม่นี้ ทุกๆวันของเราทุกๆคนเนี่ยดีงามอย่างที่เราอะเกินจะคาดคิดได้ <laughs> ให้ทุกวันของเราทุกคนเป็นสีทองอร่ามเหมือนเช้าวันนี้เลยนะคะ